ตุบลง ค่ะ
สวัสดีครับประทิป
ค่ะ
Channel ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะพร้อมค่ะ
ครับมื้อนี้มีโอกาสดีหน้าที่งาม
ป้าเลาะ ค่ะ
เคยมาอยู่ดอกครับพี่น้อง
มาค่ะมา
เคยมากับหมู่เพิ่นอยู่แต่ก่อนกับหมู่หนุ่มอามนี่ล่ะ
ค่ะ มาเลยละมาของเที่ยลมคูบลมคาบเจนว่ากองกระเด็น
ครับบัดที่นี้ ครับบัดที่นี้ตอนนั้นมากลางคืนครับ
ค่ะ
กลางคืนนี่มันเป็นคูบอยาก
สวยเดี๋ยวสันหลัง
เสียวแน่นะครับเนาะก็เลยตัดสินใจมากลางวันครับป้าครับท่านผู้ชมครับ
อืม
สิพาไปขอโชคกับพระประธาน วัด
วัดร่าง
เก่าอะครับ
วัดเก่าวัดล่าง
วัดเก่าวัดร่าง
วัดล่างนะ
มื้อนี้สิพาไปขอเพิ่นครับ เพราะว่าสิบบันซาหาบันลือละไปวันต่อไป ที่เพิ่นว่าให้โชคให้ลาภเกี่ยวกับแนวทางของรัฐบาล
บ่ธรรมดาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ผู้ใดมาก็บ่พลาดหรอกครับท่านผู้ชมครับเพิ่น
ค่ะบ่ธรรมดาค่ะบ่ธรรมดาค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ให้
ค่ะ
โชคให้ลาภสู่ขู่สู่คนว่าจะมาเยี่ยมมาเยียนครับมื้อนี้พ่อค้าพาเลาะ
ค่ะ
กับประทิป Channel ก็ได้โอกาสดีหน้าที่งาม
จ้า
สิมาขอโชคขอลาภไปฝากท่านผู้ชมครับ FC โปรดพิจารณาญาณในการรับชมด้วยครับเด้อตอนนี้กำลังเดินทางครับท่านผู้ชมครับ
3 ปีมาลุกตุบลงไว้
นี่ครับมีตาดงตาปลาเด้พี่น้องยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับนี่เห็นบ่
เดี๋ยวเด้อค่ะ ชมค่ะ
แต่ก่อนมีพระธุดงค์เพิ่น
ค่ะ
มาปรากฏอยู่ในนี้พอดีได้โชคได้ลาภจากเจ้าปู่เจ้าที่ ที่รักษาดินแดนแห่งนี้เพิ่นก็เลยออกไปเผยแผ่ ก็เลยมีโยมศรัทธา ก็เลยได้บริจาคเงินคำกำเกี่ยวมาสร้างวัดป่าวัดนี้ ท่านดอกครับผู้ขาบัดที่นี่เสียผ้าไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ไปครับไปขอโชคกับ
ไปขอโศกค่ะ
พระประธานนำกันครับผม
ค่ะพี่น้องค่ะค่ะ
เชิญครับผม
ท่านผู้ชมค่ะบนธรรมดาเลยค่ะเด้อค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาฮอดแล้วครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
มา เจอ ที่ วัดป่า
วัดล่างค่ะ
วัดร่างวัด นะครับ
ท่านผู้ชมค่ะ
ที่เคยมาขอแล้วครั้งหนึ่ง นานการมาแล้วแหละครับที่นี่เห็นว่าท่านให้โชคให้ลาภ แม่นยำ เจ๊งเป้ง ก็เลยย้อนกลับขึ้นมาครับ
โอ้ ค่ะ
พอข้าพระ
มาขอ วาง
มาครับ ไปจุดธูปจุดเทียน
อัน ต้นปี
ขอขมา ขอโชคกับ
ท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นให้โชควันธรรมดาเด้อค่ะ
พระ ประธาน องค์ศักดิ์สิทธิ์ ด้วยกันนะครับผม มื้อนี้มามีหมู่ครับหมู่
ค่ะ
ป้าทิพย์ Channel ครับ
ค่ะ
ผู้เพิ่นเคยมานำกันแตะก่อน
โอ้ยมานำกันล่ะค่ะไปบงไปป่าไปใส่กับไปนำกันล่ะกับ
ปู่เอ้ยบัดที่นี้เพิ่นก็ ไป
ค่ะสองสาม่สหายพี่กับเนี่ย
อยู ทางแดนไกล มื้อนี้เพิ่นเลยกลับมาเยี่ยมมายามอีพ่อคาพาเราะ
แม่บ้านพร้อมค่าค่ะ อีพอสัน
ก็เลยได้โอกาสดีหน้าที่งามคือเก่าคือหลังน่ะปู่
มาจากมาค่ะ
ได้พาเพิ่นมาขอโชคขอลาภ จากอีปู่เจ้าทีเจ้าภูมิ ปู่ย่าตาทวด งวดที่ไปนี่ได้ครับงวดวันที่16มีนาคมพ.ศ. 2567ต้นน้องแม่นบ่
แม่น
ป้าทิพย์ Channel
16 มีนาคม 2567 ค่ะ
ครับวันที่นี้ลูกหลานก็จะได้ทำการจุดธูป
ลูกหลานมา ค่ะ
จุดเทียนบอกกล่าว เจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้าทวดว่างวดนี้คิดต่อคักแน่บ่
เด้อ สาธุ
ผิดเพี้ยนในหัวใจเลยครับ จุดธูปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 อ้าว0
สาธุ
1 2 3 4 5 6 7 8 0ครับ ที่จุดธูปจุดเทียนนะครับผม วานะโมพร้อมกันเด้อไปจุดเทียนเนี่ยเดี๋ยวจุดธูปจุดเทียนกันครับ
ค่ะ พระประท่าน
จุดธูปจุดเทียนครับผมจุดธูปจุดเทียนกันครับผมครับ
ท่านกับแม่ก็
จุดธูปจุดเทียนต่อหน้าพระพุทธเจ้านี่แหละ
เขาก็ จุดธูป
จุดเทียน
อ๋อจุดธูปจุดเทียนแล้วก็จุดธูป
ตั้งมันก็ได้ครับตั้งก็ได้ครับ
ตั้งแล้วก็ตัว
ว่าหัวขมำไปทางไหนล่ะ
เปล่ามาตักหัวผม
ทำไมถึงแต่อันเทียนก็ดี จุดเลยครับผม
จุดเทียนจุดธูปกันแล้วเลย
เสียงยังก็บ่ปิด ว่ายังไง นะ
เสียงดัง โอ้ไปหรอกเนาะ
สาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสาธุเด้อขอบูชาเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้าทวดงวดที่มานี่เด้อ ขอให้เพียงเพียงปังปังแม่นแม่นคักๆเด้อครับเด้อมาเพิ่งผ้าบารมีใบบุญครับผม
เจ้าตาเจ้าเจ้า สาธุบารมีขอโปรด
แต่เก่า แต่หลังก็บ่เคยหลุดบ่เคยพลาด ได้ยังมักยังบุญอยู่เด้เป็นทุนเป็นห้อนได้ไงก็มีผู้หลายคนนี่แหละครับ
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่น
ที่ได้โชคจากอีปู่อีย่าได้เป็นทุนเป็นห้อนนี่ เอาพนมมือขึ้น
สาธุสาธุสาธุ
สาธุอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะสัพพีคงคาพระภูมิเทวาขอขมามหังคำแรกขอข้าละมะถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมเจ้าผู้อรหันต์ด้วยพระองค์ คำที่สองข้าระวะเจ้าแม่ท่อนี่เจ้าที่เจ้าภูมิเจ้าฐาน คำที่สามข้าระวะเทวบุตรเทวดาอารักษ์อยู่ในสถิตป่าแห่งดงนี้ ขอจงมีมุ่นมานิยมสมพรลูกเต่าเด้อมื้อนี้สิมาขอโชคขอลาภครับผม ของงวดที่ไปเนี่ยปู่ย่าตาทวดงวดที่มานี่ครับวันที่เท่าไรก่อน
16 มีนา 16 มีนา 2567 วันที่16มีนา2567 ค่ะ
ปฏิทินแนว บอกแห้งๆครับวันที่เท่าไรก่อน ครับมื้อนี้ที่เป็นการจกสลาก
ค่ะ งวดนี้ ค่ะ
ลูกฟุตบอลจากป้าทิพย์ชาแนลเนาะครับผู้เพิ่นดวงดีดวงดีเสดผู้เพิ่นมีบารมีตะเกาตะหลังให้เกิดกองบุญกองกุศลเพิ่นน้ำสู่น้ำสู้น้ำนวลน้ำส่วนน้ำซั่ว อายุใส่เด้อปูเด้อสิบบรรษาหาบรรลือยาให้ลูกเต้าผิดพลาดผัดหวัง
สาธุให้อยู่ใส่ ให้ตรงๆให้เพียงตรงๆเด้
ตั้งใจมาอย่างคักอย่างแม่นนะครับเด้อสิบบรรษาหาบรรลือจะมาหอดมาถึง
อ ให้เพิ่น ลือเพิ่นซา
ขอให้ปู่ย่าตาทวดงวดสิมานี่นะครับเด้อให้หอดให้ได้สมนึกสมปรารถนา
สมชื่อสมลาสมซาสมลือเด้อสาธุ
ขอให้มาเนรมิตให้ป้าทิพย์ชาแนลท่านจกลูกฟุตบอลออกมาลูกปิงปองออกมาให้ตรงกับสลากกินแบ่งของรัฐบาล รางวัล
สาธุสาธุ
เท่าไรก่อน
รางวัลที่หนึ่งแล้วไทยรางวัลที่หนึ่ง
ท้ายรางวัลเลขท้ายสองตัว
เลขท้ายสองตัว
ของลอตเตอรี่นะครับเนาะอันนี้คือจุดประสงค์ของป้าทิพย์ชาแนลและอีพ่อคา
สองตัวเอา
พาเลาะ
ท้ายสองตัว
ฉะนั้นคำกล่าวที่ผมกล่าวไปนี่ขอให้จงบังเกิดผลสำเร็จ
ค่ะ สาธุสาธุสาธุ
ด้วยดีตลอดกาลและนานเถินและต่อไปนะครับสาธุเปู่เอ้ยลูกเต้ามีขันหาคารวะปู่จงรับจับ
ท้ายสองตัวค่ะ สาธุสาธุสาธุ
เอาขันหาน้ำลูกเต้าจง้เสด็จลงมานิยมสมพร
รับเอาเด อปู่ ค่ะ
พรใดอันประเสริฐพรใดอันล้ำเลิศพรใดอันดีอันงาม
สาธุ
อันใดที่มันเกิดเป็นสิริมงคลแก่ลูกแก่เต่าสิหังมีสีสุขไปหนาทั้ง FC และท่านผู้ชมและผมป้าทิพย์ชาแนลสู่ขู่สู่คนมาอาศัยใส่ผึ่งบารมีผู้หูแก้วตาทิพย์ผู้อยู่ในดงกวงผู้ญาตาถวดงวดสิมาย่ายหลุดตีนหลุดมือเด้อขอให้ได้สมนึกสมปรารถนาสมสิบบรรษาหาบรรลือปูเด้อสา
สาธุสาธุสาธุ
ธุสาธุสาธุเอา นี่เด้อปูเด้อ ป้าทิพย์ชาแนลคุณผู้ชมครับ ถวายปูเลยเด้อ ปู ญา ตาทวดแม่ทวดนี่ครับเอาปฏิ จบมาท่านผู้ชมคน ได้รับชมครับ
เอาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเอาแม่นๆ
เอาแม่นๆครับ
เอาแม่นๆ
เอาแม่นๆเจ๋งๆนั่นแหละ
ตรงๆเลย ตรงๆเลยนะคะเนาะท่านผู้ชมเอาแม่นๆเลยค่ะ ค่ะ
ยกแม่นๆครับ
สาธุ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 
ยกที่เราครับผมใช้จานให้ท่านผู้ชมมึงผมใช้จาน
เอา ค่ะ ครบแม่นบ่นี่ บ่อยู่ในอันเดียวกัน บ่ได้เบิ่งเด้อปฏิทินนี่บ่ได้เบิ่งเด้อใส่อันเดียวกันแม่นบ่ครบบ่
เออเลขข้างล่างสิ
อันเดียวกันครบครับเช็คแล้วเรียบร้อย
ไป บ่ บ่ได้บอกเด้อท่านผู้ชมเด้อ ค่ะ
บงครับ
เป็นหยัง
ออกมาแล้วครับหนึ่งลูกนะครับผม เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมชมนะครับ
บ่ได้เบิ่งเด้อบ่ได้เบิ่งเด้อว่าเป็นเลขหยังค่ะ
ลูกที่สองออกมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ สาธุเด้อ จับมาใส่มือเด้อแม่นๆ
ลูกที่สามออกมาแล้วครบแล้วครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะได้ชมพร้อมกันนะครับผม ชมครับบอกมาแล้วครับ นี่ครับรับชมนะครับโปรดพิจารณาในการรับชมนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเหลืออยู่2ตัวนะครับเดี๋ยวจะจบอีกทีหนึ่งนะครับผม
ขอสูบแล้วให้ปาทิ
ครับว่างหันผ่านไปแล้ว
ค่ะ ตอนนี้เหลือสอง
ปัจจุบันเหลือ2ตัวครับ
ค่ะสองตัวท้ายลอตเตอรี่ค่ะ
โดยผลงานของปาทิตแนวคือเก่าขึ้นหลังครับเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้บารมี
ค่ะ
แก่กล้าอันลำเลิศแน่จักหน่อยนะครับเพราะว่าการงานที่เคยทำมาก็เป็นการงานที่ลำเลิศอยู่พอสมควรนะครับ ท่านก็คงจะมีบารมี พอสมควรนะครับจะ
ค่ะ
ทำการ จับลูกปิงปองอยู่นะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดพิจารณาในการรับชมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เชิญครับ
สาธุสาธุสาธุค่ะเอาแม่นๆตรงๆด้วยค่ะ สาธุสาธุสาธุขอแม่นๆตรงๆนะคะเนาะ ค่ะ
อาจารย์เป็นคนพูดนะครับ
เอา
ประกาศให้หูได้แบบนี้
เด้อ
สองตัวนะครับ สองตัวนะครับประกาศให้รู้เลยนะครับ
เอา สองตัวนะคะท้ายลอตเตอรี่สองตัว เนี่ยสามมาก่อนนะคะ
สามบ่
สามมาอีกละ
สามโอ้
ค่ะ
เอา
อ้าว
ลงไปใหม่ครับลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยเอาอีกครับผม
คือมันแต่สามแต่นอบัดนี้ สามเด้อท่านผู้ชมค่ะ
สามมาแล้วจากผลงานของเยโตนะครับพระอาจารย์ท่านให้มาแล้ว
เอา
โอ้เก่งเป้งเลยครับ
สองท่านผู้ชมค่ะ
เลขสองครับโอ้ขนชิงลุกว้าย
โอ้สองเด้อค่ะ
อุ้ย
สองเด้อค่ะเด้อนั่น
อุ้ย
สองค่ะสอง ค่ะ
จะได้เขาสู้ขี่ตัวแรกเลยบ่ดิแม่
32 3 2 หือ
อู้แม่นแม่นอาจารย์แม่นแท้ๆ
ขนหัวลุกหยาบเลยบัดนี้
อู้ซ่าซ่าครับซ่า
หือ ค่ะ
ซ่าซ่าหมดตัวครับ
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับเพราะตั้งแต่
เห็นบ่ใส่ล่ะ
สองตัวนี้ออกมาซ่าหมดตัวเลยครับผม
สามกับสองใส่ล่ะ
ซ่าครับซ่าแน่
พอได้เบิ่งเด้อท่านผู้ชมใส่ล่ะเลขสามมา
แม่นครับแม่นแน่
สาธุ นี่แม่
ท่านผู้ชมครับโปรดพิจารณาญาณในการรับชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางของรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม
ค่ะ 3 กับ 2
สวัสดีครับให้โชคๆ หมานๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ
หมานๆ สุขุสุขคนครับผม อาจารย์ทิพย์ชาแนลนะฮะ โอ้ย ป้าทิพย์ชาแนล <laughs> โอ้ย ไปตะข้างซ้าย
ครูบาอาจารย์กันเลย
ข้างขวาก็บ่ไปจักเทื่อ จะถือสมถือสาเด้อท่านผู้ชมเด้อเพิ่นจกลูกปิงปองออกมาได้
ติดปากค่ะ
2 กับ 3 ครับ
ค่ะ
โชคหมานเด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม
สาธุ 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 โชคหมานเด้อท่านผู้ชม